ดร ป้อคะ หนูเป็นคนสามสี่วันอึทีนึงค่ะ ผิวหน้าหนูเลยไม่เรียบเนียน ทำยังไงดีคะ
ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่ง แล้วทำไมไม่อื้อทุกวันล่ะคะ ก็อื้อทุกวันสิอ่ะถ้าไม่อื้อทุกวันพี่ว่าก็แนะนำว่าให้ทานเป็นพวกอินูลิน เพราะว่าอินูลินเนี่ยก็เป็นแป้งเป็นโพลีแซคคารายตัวหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ละลายน้ำมันและทำให้เป็นกากเป็นใยในท้องเรา
กินแล้วจะอ้วนไหมคะ
ไม่ทำให้อ้วนค่ะ เพราะว่าร่างกายเราไม่มีน้ำย่อยที่จะไปย่อยอินูลิน อินูลินก็เลยไม่เปลี่ยนไปเป็นน้ำตาล แถมมันเป็นกากใยไฟเบอร์ ก็ทำให้เรารู้สึกอิ่มทนและก็อิ่มนานขึ้น กับทำให้ลดน้ำหนักได้ด้วย และตัวมันเองไม่ถูกย่อยที่กระเพาะอาหาร และก็ไม่ถูกดูดซึมที่ลำไส้ แต่มันกลับกลายเป็นกากใยที่ดีของเชื้อจุลินทรีย์ในท้องเรา ก็จะทำให้เป็นอาหารที่ดีให้กับจุลินทรีย์ในลำไส้เรา เรียกว่าเป็นพรีไบโอติก ทำให้เกิดสมดุลในลำไส้ของเรา แถมอินูลินเนี่ยยังมีแคลอรี่ที่ต่ำ ก็เลยทำให้เรารู้สึกอิ่มนาน และไม่ทำให้อ้วน ประโยชน์เยอะมากๆเลย ถ้าเราไม่อื้อทุกวันก็จะทำให้ผิวเราหมองคล้ำ ไม่เรียบเนียน ผิวไม่สวย เราก็ควรที่จะอื้อทุกวันนะคะ ถ้าไม่อื้อก็ทานอินูลิน แล้วเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์ให้เราฟังหน่อยค่ะ